ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมหนุ่มสารยานะครับได้มาอยู่ณบริเวณสน.สภ.บางแก้วนะครับจังหวัดสมุทรปราการนะครับวันนี้ก็ตรงวันพฤหัสบดี ที่ 7 ตุลาคม พุทธศักราช 2564 ครับเวลา 13:58 น.ครับวันนี้ผมมาอยู่กับคุณน้องบอยนะครับหรือธนพัฒน์เนาะน้องบอย
ใช่ครับใช่
ที่เกิดเหตุเมื่อคืนนี้นะครับที่มี ได้รับ ลูกค้าครับชาวต่างชาติคือน้องบอย เขาเป็น คนขับแท็กซี่นะครับคนขับแท็กซี่รับส่งผู้โดยสารพอดีชาวต่างชาตินะครับได้เรียกรถคุณบอยเพื่อจะมาส่งที่ บางแก้วนะครับซอยบางแก้วนะครับเมื่อวันที่ 6 นะครับเมื่อคืนวันที่ 6 ที่ผ่านมารับผู้โดยสารชาวต่างชาติเมื่อเวลา 21:20 น.ครับโดยประมาณและไม่ได้จ่ายค่าโดยสารเดี๋ยวผมจะ พูดคุยกับคุณบอยนะครับหรือคุณธนพัฒน์ ว่าเรื่องราวเกิดขึ้นอย่างไรสวัสดีครับน้องบอยครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผมเรื่องราวเกิดขึ้นยังไงครับเมื่อวานนี้
ก็คือผมอะครับ มีอาชีพขับแท็กซี่เมื่อคืนเนี่ยขับแท็กซี่รับลูกค้าชาวต่างชาติคนเนี้ย
ครับ อือฮึ
บริเวณปากซอยสุขุมวิท 25ก็คือระหว่างทางมาตอนแรกครั้งแรกเลยเขาแจ้งว่า
ครับ
ไปบางนา
อืม
26ระหว่างทางก็คือณตอนนั้นอ่ะมันประมาณ3 ทุ่มกว่าละ
ครับ
ผมก็ขับมาถึงบางนา 26เขาก็บอกว่าพอเข้าไปในซอยบางนา26ละเขาบอกว่าไม่ใช่
อืม อืม
ไปบางแก้ว 17ผมก็ออกมาซึ่งตอนนั้นน่ะมันเป็นเวลาใกล้เคอร์ฟิวแล้ว
อืม ใกล้เคอร์ฟิวแล้วครับ
ผมก็ขับมาเขาบอกว่าไปบางแก้ว17เมกะบางนายูเทิร์นซึ่ง
อืม
ซอยเนี้ยเขาจะเรียกว่าซอยบางแก้ว
อืม
ก็มีการผ่านตรวจจุด ตรวจเคอร์ฟิวครับ
นะฮะด่าน
บริเวณหน้าโลตัสเนี่ยตรงเกือกม้าหน้าตรงข้ามเมกะบางนาก็เจ้าหน้าที่ก็ขอตรวจบัตรประชาชนเช็คประวัติอาชญากรรมอะไรเราก็โอเคเขาท่านก็บอกว่าเร็วๆเร็วๆใกล้ก็คือมันเลยเวลาละแต่เขาท่านก็เข้าใจแล้วครับว่าเรา
อืม ครับ
มีติดผู้โดยสารอยู่ด้วยเหตุมีเหตุจำเป็น
ครับ
ก็ขับเข้ามาปั๊บพอมาเข้ามาถึง บางแก้ว
อืม
ก็เลยพอมาถึงประมาณซอยบางแก้วซอย15เราก็สังเกตอ่ะมัน17มันไม่มี
อืม
เราก็เลยถามเขาพอเสร็จว่า17ชัวร์นะก็คือถามเป็นภาษาอังกฤษนะครับ
ครับ
เขาก็บอกใช่เสร็จแล้วเขา ก็มีโทรศัพท์ขึ้นเข้ามาหรือว่าเขาโทรออกไปนี่แหละครับ
อืม
เขาเสร็จแล้วเขาบอกเราว่า ไปบางนา26ซึ่งเราอ่ะเพิ่งมาจากบางนา
อืม
26และณเวลานั้นอ่ะมันเลย4 ทุ่มแล้ว
อืม
ซึ่งมันเป็นเคอร์ฟิวแล้วนะตอน
ครับเลยเวลา เป็นเวลาเคอร์ฟิวพอดี
ใช่ใช่
นะครับ 22 นาฬิกาอ่ะต่อเลยครับ
ครับ ครับนั่นแหละตอนนั้นเราก็เลยตัดสินใจเพราะในซอยเนี้ยมันมีสถานีบางแก้วอยู่
อืม
เราก็เลยตัดสินใจเลี้ยวเข้ามา เพื่อจะขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่ให้เจ้าหน้าที่
คือสถานีตำรวจภูธรบางแก้วนี่ใกล้ที่สุดดังนั้นเถอะในโยนนี้นะในซอยนี้เลย
อยู่ในซอยนี้เลยครับเพราะว่าซอยนู้นเลย
อ๋อในซอยบางแก้วเลยนะครับเป็นสถานีตำรวจที่
ใช่ใช่ครับ
อยู่ในซอยนี้แล้วก็บ้านเขาบอกว่าอยู่ในซอยนี้เหมือนกันเนาะ
ใช่ใช่เพราะว่าเขาพูดคำว่า
นะฮะ
go home
นะครับครับเกิดอะไรต่อครับ
เสร็จแล้วเราก็เลยตัดสินใจเพื่อหนึ่งเข้ามาหนึ่งเลยเจตนาคืออยากให้เจ้าหน้าที่เนี่ย ช่วยพูดคุยหน่อยว่าเขาอยู่ที่ไหนแน่อะไรแน่และเขาจะได้ฮะ
อืม อืม อืม
จะได้เหมือนกับว่าถ้าเรายืนยันว่าเราไม่ได้เจตนาที่จะผ่าเคอร์ฟิว
อืม
ตรงนั้นเราก็มาจอดเสร็จปุ๊บแล้วเราก็เดินขึ้นไปหาเจ้าหน้าที่
อ่ะ ครับผม ตอนที่มาถึงหน้าสถานีภูธรบางแก้วเนี่ยสถานีตำรวจภูธรบางแก้วเวลาเท่าไหร่ครับ
ครับ
เวลากี่โมงครับ
ตะกี้จากที่เจ้าหน้าที่เขาแจ้งผม
อืม
ประมาณ 4 ทุ่ม 20 นาที
22:20
ใช่ใช่ครับ
ครับผม ตอนครับ
ผมก็เดินขึ้นไปก็ไปขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่
อือฮึ ครับ
ว่าอย่างนี้อย่างนี้
อืม
ประมาณว่าขอความช่วยเหลือหน่อยลงมาดูผู้โดยสารให้หน่อยว่าเขาจะไปไหนแน่เพราะถ้าเขาวนไปวนมาอย่างนี้ทั้งคืนผมก็เคอร์ฟิวทั้งคืนนะครับ
ครับ ครับ
เสร็จแล้วทางเจ้าหน้าที่เขาก็บอกว่า ไม่ใช่หน้าที่เขาคดีแพ่ง
อืม
ผมก็เลย เดินกลับมาที่รถเพื่อที่จะ ก็คือดูว่าเขายังอยู่ในรถไหมสรุปแล้วฮะ
เดี๋ยวครับเวลานั้นที่เดินขึ้นไปขอความช่วยเหลือจากทางเจ้าหน้าที่พนักงานตำรวจเนาะเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.บางแก้วมีกี่นายครับในคืนในเวลานั้น
ครับผมครับ มีสองนายครับ
มีสองนาย
มีนายหนึ่งกำลังลงบันทึกอยู่
อืม
ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นสิบตรีเพราะดูจากบั้งที่แขนแต่ว่าอีกนายหนึ่งเนี่ย
อืม อืม
ใส่เสื้อยืดขาวอยู่ณตอนนั้นไม่ได้ใส่เครื่องแบบ
อืม อืม
ผมก็สอบถามเขาบอกว่าไม่ใช่หน้าที่เขา
ครับ
ผมก็เลยเอาพี่ฮะ
ยศอะไรครับ
ผม
พูดว่าไม่ใช่หน้าที่เขา
มาทราบภายหลังเนี่ยคือร้อยตำรวจเอก
ยศ ชื่อไม่ต้องบอกครับ
ครับ
โอเคครับต่อเลยครับ
นั่นแหละผมก็เลยเดินกลับมาที่ รถสรุปแล้วเขา วิ่งออกไปหนีไปแล้ว
อืม
ผมก็เลยวิ่งกลับเข้าไปที่สน.
ครับ
เขาก็บอกไปตามเอาเองเป็นคดีแพ่งไม่เกี่ยวกับเขา
อ๋ออ๋อครับเจ้าหน้าที่พูดอย่างนี้เลยใช่ไหม
ซึ่งผม ใช่ใช่ผมก็เลย
อืมครับ
ก็ เอาง่ายๆครับประชาชนอยากได้ความช่วยเหลือ
ครับ
ผมก็เลยสอบถามก็เลยถามเขากลับไปว่า สรุปแล้วจะมีตำรวจไว้ทำไมอะครับ
อ่าฮะ
ฮะผมขอเข้ามาขอความช่วยเหลือ เนื่องในระหว่างนั้นน่ะผมอะ ก็คือถามเขาว่าเขาชื่ออะไร
อืม
เขาก็บอกถามมากลับมาว่าแล้วคุณทำไมผมต้องไอ้นี่คุณมีหน้าที่อะไรคุณมีอำนาจอะไร
อืม
ผมก็เลยบอกเขากลับไปว่า ในเมื่อประชาชนร้องขอตามระเบียบตรเนี่ยคุณต้องบอกนะเพราะโดยธรรมชาติแล้วเนี่ย
อืม
เราจะสื่อสารกับใครเราก็น่าจะต้องได้รู้ครับว่าเรา
ครับ
ไอ้นี่ <coughs> กำลังพูดคุยอยู่กับใครเพื่อติดตามในการติดตามคดีหรืออะไรก็เหอะ
อืมอืม อืม
เสร็จแล้ว ระหว่างนั้นน่ะ เขาก็บอกว่าผมบันทึกไม่ได้
อืม
ซึ่งผมก็ยืนยันว่าผมบันทึกได้เพราะว่ามันไม่ได้อยู่ในระหว่างสอบปากคำ
ครับ
เขาก็ <coughs> เขาบอกว่านี่กี่โมงกี่ยามแล้ว ซึ่ง ถ้าเราไม่มีความจำเป็นนะครับ เราก็คงไม่มาหรอกครับ
เจ้าหน้าที่ใช้วาจาอย่างนี้เลยใช่ไหมครับ
กี่โมงกี่ยามแล้วเขาก็ยกนาฬิกาดู ว่า
ครับ
<coughs> กี่โมงกี่ยามแล้วซึ่งเรามีความจำเป็นเพราะหนึ่งเลยเราเห็นแล้วว่ามันเกินเคอร์ฟิว
อืม
เราก็ไม่อยากถูกดำเนินคดีเคอร์ฟิวเพราะเรามีเหตุจำเป็นจริงๆเราถึงเลือกที่จะพึ่งสน.
อืม ครับ ครับ
เลือกพึ่งเจ้าหน้าที่
เจ้าหน้าที่อืมอืม
ระหว่างที่พูดคุยนั้นก็คือผมถามชื่อเขาเขาก็แบบขอดูบัตรประชาชนผมซึ่ง
อืม
ผมก็ยืนยันแสดงนะครับแต่ว่า เขาถือกล้องบันทึกไว้เขาพยายามหันกล้องมาที่บัตรประชาชนผมก็บอกว่าผมไม่อนุญาตให้บันทึก
อืม อืม อืม
เพราะว่ามันเคยมีกรณีเหตุการณ์อย่างเงี้ยครับ
อืม
เป็นข่าวโด่งดังด้วย
อืม
ว่าเจ้าหน้าที่ถ่ายบัตรประชาชนไปแล้วไปทำการขอสินเชื่อ
อืม
เราก็ป้องกันตัวเองตามสิทธิ์ของเรา
ครับ
ผมเลยเดินไปหา อีกคนนึงซึ่งไม่ทราบว่าเขายศอะไรนะครับเป็นเจ้าหน้าที่นอกเครื่องแบบ เพราะว่าจะอยู่ในเคาน์เตอร์ครับก็น่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ฮะก็เลยบอกว่าก็เลยหาคนกลาง
อืม
ว่าพี่ดูนะครับผมเป็นประชาชนชาวไทยนะอย่างนี้ตรวจสอบได้แต่ผมไม่อนุญาตให้บันทึก
อืม ครับ
ก็นั่นแหละฮะก็คือเขาไม่ได้นี่ ตรงนั้นก็จบไปครับแต่ว่าตอนเช้าเนี่ย
อืม
ก็เข้ามาแต่ก็คือมารู้จากทางไอ้นี่ว่าทางผู้กำกับสน.บางแก้ว ท่านก็รับทราบเรื่องนี้แล้วท่านก็ตามชุดสืบสวนเนี่ยตั้งแต่ 8 โมงเช้า
อืม อืม อ๋อครับ
ฮะ
ตอนนี้แกก็
ก็ไล่ดูกล้อง
ลงบันทึกเรียบร้อยรับแจ้งความเรียบร้อยเนาะเอ๊ะเมื่อคืนนี้มันมีคำว่า
เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ
อะไรนะไอ
เจ้าหน้าที่ตำรวจมีไว้ทำไม
อ่าใช่ไหม
ใช่
อ่า
เพราะว่าณตอนนั้นเราอยากเราต้องการให้เขาเป็นที่พึ่งเรา
แล้วอะไรต่อตอนนั้น อืมอืม
แต่เขาบอกว่าไม่ใช่หน้าที่เขา ซึ่งเอาง่ายๆฮะผมมีอาชีพขับแท็กซี่
ครับ
เราไม่ต้องการให้เกิดเหตุทะเลาะวิวาท
อืม
เราถึงเลือกที่จะใช้ ขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่
ครับ
เพราะว่าหนึ่งเลยพอมันมีการทะเลาะวิวาทก็กลายเป็นว่าแท็กซี่
อืม
ทำร้าย ผู้โดยสาร
ผู้โดยสารอืม
ซึ่งเราไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์ตรงนั้นแล้วยิ่งเป็นชาวต่างชาติด้วย
อืม
มันก็ไม่เป็นผลดีกับประเทศ
ครับ
ครับ
อืมใช่ครับครับนี่นะฮะเรื่องราวนะครับที่ เกิดขึ้น เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับเป็นคืนวันพุธ ที่6นะครับตุลาคม พ.ศ. 2564ครับเวลาก็ 22 นาฬิกาประมาณ 20 นาทีนะครับท่านผู้ชมครับตอนนี้คุณบอยก็ได้นะครับลงบันทึกประจำวันแจ้งความนะครับเพื่อ ติดตามตัวนะครับชาวต่างชาติไหม
เจ้าหน้าที่เขาลงบันทึกไว้ครับแต่ว่ายังไม่ได้ให้เอกสารอะไรเราแต่ว่าก็คือเดี๋ยวเขาจะติดตามเพราะว่า
บันทึกไว้ ยัง อืมอืม
เขาได้ติดตามกล้องละแล้วก็
อืม
ก็คือเจ้าหน้าที่เขาก็แจ้งเรามาว่าชายลักษณะงี้อย่างนี้ซึ่งก็ตรงตามที่
อืม อืมอ๋อ
เป็นผู้ก่อเหตุ
อ๋อทางเจ้าหน้าที่ดูกล้องแล้วนะครับอ๋อดูกล้องแล้วนะครับ
ดูกล้องแล้ว ครับตอนนี้ท่านกำลังไล่ดูให้ต่อเนื่องว่าไอ้นี่เราก็มีการสอบถามเราต่อว่า
อืมอืม อืม
เขามีพฤติกรรมยังไงมีการพูดจาอะไรกันบ้าง
อืม อืม
เพื่อที่จะได้เป็นแนวทางในการสอบสวนเพราะอย่างเมื่อคืนเนี่ยเขาทางคนเนี้ยทางต่างชาติคนเนี้ย
อืม อืม
เขาพูดว่าเขามาโกโฮม
อืม
บางแก้วซอย17 ซึ่งก็เป็น
อืม
อย่างหนึ่งที่ทำให้เจ้าหน้าที่เขาน่าจะอยู่แถวนี้
อืม
ก็จะได้ตีวงแคบ
อืมครับ
ลงมา
ครับ
เพราะว่า
ความรู้สึกคุณบอยฮะเมื่อคืนนี้นะครับที่เรื่องราวที่เกิดขึ้นหลังจากที่คุณบอยได้มาขอความช่วยเหลือจากทางเจ้าหน้าที่นะครับความรู้สึก มาขอความช่วยเหลือนะครับที่ได้ยินทั้งวาจานะครับกิริยามารยาทนะครับทางของ เจ้าหน้าที่นะครับสภ.บางแก้วหรือสถานีตำรวจภูธรบางแก้วมีความรู้สึกอย่างไรครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาเมื่อคืนนี้นะครับกับ ทางเจ้าหน้าที่
ครับก็ผิดหวังนะครับ
อืม
เมื่อคืนนี้ผิดหวังมากเพราะว่าเราคาดว่าเจ้าหน้าที่จะเป็นที่พึ่งให้เรา
ครับ อืม
แต่ว่าก็เช้านี้ก็รู้สึกดีครับเพราะว่าท่านก็ไม่ได้ปล่อยเรื่องราวให้
อืม
มันไอ้นี่เพราะว่าท่านก็ติดตามผมจากทะเบียนรถนะครับ
โอ้ครับอืม
ติดต่อไปทางบ้าน
อ๋อครับ
<laughs> ว่าฮะ
ใครติดต่อไปฮะทางใครรองหรือว่าท่านใดครับ
ทางตำรวจเนี่ยประสานงานไปตำบลราชาเทวะครับเพราะว่าทะเบียนบ้านผมอยู่ตำบลราชาเทวะ
อืม อืมอืม อ๋อ อ๋ออ๋อประสานงานไปที่ท้องที่ราชาเทวะ
ใช่ ใช่ใช่เพราะว่าดูจากชื่อเจ้าของรถก่อน
แล้วตำรวจ อืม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 
เสร็จแล้วก็คือชื่อเจ้าของรถเสร็จแล้วก็ เจ้าของรถเขาก็แจ้งที่อยู่เลขบัตรประชาชนผมน่าจะแจ้งให้ทางเจ้าหน้าที่ครับทราบ
อืม ครับอืม
เจ้าหน้าที่เขาก็เลยประสานงานไปที่สน.ราชาเทวะเพื่อประสานไปที่บ้านเพราะว่าตอนที่ช่วงที่สอบปากคำอยู่ <laughs> แม่ก็โทรมาครับ
โอ้ครับ
ว่า มีเจ้าหน้าที่โทรมาอย่างนี้งี้งี้เราก็เลยบอกว่าเพราะว่าตอนที่ผมขึ้นมาเนี่ย
อ๋อครับ
เขาก็คือตอนแรกทาง สืบสวนนะครับ
อืม
เขาก็ยังไม่รู้ว่าผมคือแท็กซี่เมื่อคืน
อืม
เขาก็เดินเข้าไปในห้องสอบสวนเนี่ยห้องสืบสวนเนี่ยทางเจ้าหน้าที่เขาถามว่า ส่งตำรวจเจ้าหน้าที่ไปประสานงานกับแท็กซี่คันนั้นแล้วนะ
ครับ
ซึ่ง ทาง พนักงานสอบสวนเนี่ยที่สืบสวนเนี่ยที่พาผมขึ้นไปสอบปากคำเนี่ยครับเขาบอกอ๋อไม่ต้องแล้วคนเขามาแล้ว
อืม เข้ามาแล้ว
เขามาแล้วคือก็ตรงนี้ก็ขอบคุณท่านผู้กำกับนะครับ
อืม
ที่ใส่ใจเห็นความเดือดร้อนของประชาชน
อืม
ท่านก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ
อ่า ทราบชื่อท่านไหมผู้กำกับขอบคุณท่าน
ไม่ทราบเดี๋ยวผมเดี๋ยวนะฮะแป๊บนึงนะครับ
ทราบไหมเดี๋ยวดูหน่อยดิเดี๋ยวคุณบอยดูชื่อผู้กำกับนิดนึงครับว่าขอผมในนามของ หนังสือพิมพ์สืบสวนข่าวอาชญากรรมนะครับขอขอบคุณผู้กำกับนะครับสภ.บางแก้วหรือสถานีตำรวจภูธรบางแก้วจังหวัดสมุทรปราการในครั้งนี้
ครับชื่อพันตำรวจเอกมงคลอ่อนแก้วนะครับ
ครับครับพันตำรวจเอกมงคล
ครับเพราะว่า มงคลอ่อนแก้วใช่ครับเพราะว่าท่านติดตามเรื่องนี้ตั้งแต่8
อ่อนแก้วนะครับโอเคครับ
โมงเช้า
โอ้ครับครับครับ
ก็คือ พอท่านทราบเรื่องท่านก็ไม่ได้นิ่งนอนใจก็คือไม่ได้ต้องรอให้เรามาแจ้งความเพราะท่านเห็นความเดือดร้อนของประชาชน
เมื่อเช้านี้ได้พบท่านไหมได้พบท่านไหม
ได้พบครับได้พบครับ
ได้พบเลยใช่ไหมอ๋อครับครับได้พบ
ฮะได้พบท่านเลยแล้วใช่แล้วก็ท่านก็เรียกฝ่ายสอบสวนซึ่งเป็นหัวหน้างานของเจ้าหน้าที่เมื่อคืนเนี่ย
พูดคุยกันเนาะ ครับ อืม อืม อืม
เข้ามาพูดคุย
อืม
ฮะท่านก็ไม่ได้เข้าข้างลูกน้องท่านนะครับท่านก็บอกว่าเราทำถูกต้องแล้วตรงนี้ท่านก็จะ
อืมอืม อืม อืม
นำไปปรับปรุงเพราะว่าถ้ามันไม่เห็นปัญหา
อืม อืม
มันก็ไม่รู้จะปรับปรุงตรงไหน
ครับจริงๆมันเหตุซึ่งหน้าเนาะความเดือดร้อนของประชาชนเหตุซึ่งหน้านี่ต้องทางเจ้าหน้าที่นะครับ
ตรงนี้เราเข้าใจ ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ คือมันเป็น
ต้องลงมา
ฮะใช่ครับใช่ใช่คือผมอ่ะอันนี้นะครับผมมองว่ามันเป็นปัญหาของคนคนเดียว
ดูแลก่อนเนาะต้องลงมาดูแลก่อน อืม อืม
มันเป็นเจ้าหน้าที่คนเดียวที่
อืม
<coughs> มีพฤติกรรมอย่างนั้นเราไม่ได้มองว่าทุกท่านจะไอ้นี่เพราะอย่างวันนี้
อืม อืม
ก็คือ ท่านก็ คืออย่างที่บอกครับคือท่านติดตามเรื่องนี้ตั้งแต่8 โมงเช้า
อืมครับ
ก็คือไล่ตามไล่วงจรปิดเนี่ยเพราะเมื่อคืนเนี่ยผมไม่รู้ด้วยว่าเขาวิ่งเข้าไปในซอยหรือออกนอกซอยไปทางท่านก็
อืม อืม อืมอืมอืม เพราะว่าช่วงจังหวะเมื่อคืนนี้จอดอยู่เขาไปติดต่อทางเจ้าหน้าที่ใช่ไหมขอความช่วยเหลือแล้วก็ลงมาเขาก็หายไปแล้ว
บอก ใช่ใช่เราก็เลยไม่เห็น ใช่ ใช่ใช่เพราะทางเจ้าที่เขาบอกว่าเราพอเราเข้าประตูปั๊บเขาไปเลย
แล้วก็วิ่งไป อืม อืมครับครับครับนี่ฮะ
อืม ฮะ ครับ
ทาง เจ้าหน้าที่ตำรวจที่มาขอความช่วยเหลือเมื่อคืนนี้ทางผู้กำกับว่าไงครับเรื่อง
ก็ตรงนี้เดี๋ยวท่านจะอบรม
วินัยเรื่องวินัยไหม
ท่านบอกว่าท่านจะอบรมดำเนินการ
อืม
แต่ว่าตรงนี้ก็ไม่ทราบว่าในทิศทางไหนนะ
อืม อย่างนี้คุณบอยก็ต้องติดตามนะครับให้ทาง โรงพักนะครับทำหนังสือแจ้งความคืบหน้าคุณบอยด้วยนะครับว่าดำเนินการทางวินัยอย่างไรนะครับถึงไหนอะไรยังไงนะฮะมันจะมี
ครับ ครับผม ครับ
หนังสือของ ทางอันนี้เขาอยู่นะครับ
ครับผมครับ
ครับโอเคครับขอบคุณท่านผู้ชมนะครับผมหนุ่มสารยาครับหัวหน้าผู้สื่อข่าวภาคสนามหนังสือพิมพ์สืบสวนข่าวอาชญากรรมนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันพฤหัสที่ 7นะครับตุลาคมพุทธศักราช 2564 ครับซึ่งเหตุเมื่อคืนนี้ที่เกิดขึ้นนะครับคือคุณบอยนี่ก็เป็นพนักงานขับรถแท็กซี่นะครับซึ่งมีชาวต่างชาติได้เรียกใช้บริการนะครับให้มาส่งยังที่หมายนะครับก็วกไปวนมานะครับทาง คุณบอยก็ไม่รู้ว่าจะสื่อสารอย่างไรนะครับหรือไปส่งที่ไหนกันแน่อาจจะมีการมึนเมามาด้วยเนาะ
นิดหน่อยครับมีกลิ่น
นิดหน่อยนะครับก็เลยมาขอความช่วยเหลือครับกับทางเจ้าหน้าที่สภ.บางแก้วนะครับ
แอลกอฮอล์นิดหน่อย
ก็ตามที่คลิปคุณบอยที่นำเสนอไปก่อนหน้านั้นนะครับ ก็ใช้วาจานะครับไม่สุภาพแต่เช้านี้นะครับทางผู้กำกับทางสถานีเขาไม่นิ่งนอนใจครับขอขอบคุณท่านผู้กำกับสภ.ภูแก้วบางแก้ว
บางแก้ว
บางแก้วไว้ณโอกาสนี้นะครับที่ ยังให้ความสนใจให้ความสำคัญนะครับในเรื่องนี้นะครับของคุณบอย
เพราะมันอาจจะดูเป็นคดีเล็กๆน้อยแต่ว่ามันก็เป็นความเดือดร้อนของประชาชนตรงนี้ก็ขอบคุณท่านมากครับ
จะดำเนินการ ครับครับ ครับ ครับ ครับครับโอเคครับผมท้ายนี้ครับขอสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมหนุ่มสารยา รายงานจากสถานีตำรวจภูธรบางแก้วสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ